สวัสดีครับผม Fender นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นรายการ Fender เล่าประวัติศาสตร์หรือคลิปภาพยนตร์เล่าเรื่องแต่อย่างใดนะครับผม วันนี้เราจะกลับมาในมหกรรมแห่งการรีวิวนะครับซึ่งช่อง My Fender เราก็ไม่ได้ทำคลิปนี้มานานแล้วนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่มีรายการ Fender เล่าประวัติศาสตร์หรือรายการเกมรายการรถไฟอะไรต่างๆเข้ามานี่ รายการรีวิวนี่แทบจะไม่มีเลยในช่องเราแต่ว่าวันนี้นะครับผม ได้รับข่าวดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่ามียูทูบเบอร์รถไฟท่านหนึ่งนะครับที่ผมชื่นชอบมากนะครับเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลย ที่เขาก็ได้ส่งของจริงๆเขาไม่ได้ส่งมาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกก็คือ เขาทำอ่าเสื้อรถไฟทำ ถุงผ้าแล้วก็ ขายให้แก่ เอฟ ซี รถไฟนะครับซึ่งผมก็สั่งมานะครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับแต่ขอโทษนิดนึงที่ไม่ได้ถ่ายตอนช่วงที่เขามาถึงพอดีเพราะตอนนั้นผมเรียนออนไลน์อยู่ มาถึงตอนผมเรียนพอดีเลยนะครับแล้วผมพยายามอดทนมาพอสมควรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับนั่นก็คือสิ่งนี้เลยนะครับผม ครับ ซึ่งผมเกริ่นไปคร่าวๆแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่า ยูทูบเบอร์รถไฟท่านนี้คือใครนะครับ มันจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากพี่แบงค์สุรเสียงประภาสวรรค์นั่นเองนะครับผมซึ่งพี่แบงค์ก็เป็นยูทูบเบอร์รถไฟที่มีคนติดตามเยอะพอสมควรนะผมแล้วก็มี เอฟ ซี เยอะมากนะครับผม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแกะ ถุงนี้ดูกันว่าผมสั่งอะไรมานะครับก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้สั่งเสื้อหรือยังไม่ได้สั่งถุงผ้าของพี่แบงค์ก็ไปสั่งได้นะผมก็ เรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอ ของพี่แบงค์เนี่ยใต้คลิปนี้แล้วกัน
Okay.
นะผม โอเคครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันไปพร้อมกันเลยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งกล้องนิดนึงนะเพื่อท่านผู้ชมจะได้มองเห็นชัดเจนขึ้น นะผมก็สำหรับ สิ่งของชิ้นนี้นะที่ผมสั่งไปก็ ใช้เวลารอเนี่ยพอสมควรนะผมเพราะว่า อ่า คือต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าพี่แบงค์เนี่ยเขาผลิต เขาทำเสื้อมาครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะว่า เอฟ ซี พี่แบงค์เนี่ยมีเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มี คนเนี่ยสั่งเสื้อแล้วก็สั่งของเนี่ย พี่แบงค์เยอะพอสมควรนะเพราะนั้นเนี่ย สิ่งของก็เลยอาจจะมีจำกัดนิดนึงนะครับก็เลย พี่แบงค์เขาก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาในการ จ้างร้านสกรีนเสื้อนะครับในการสกรีนพวกเสื้อพวกอะไรเงี้ยนะผมเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะผมเราเป็นคนรถไฟด้วยกันแล้วก็เข้าใจกันเนาะนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณพี่แบงค์ด้วยนะครับที่ ส่งของมาให้น้องชายคนนี้ <laughs> นะผมรอนานหน่อยนะแต่ว่าเราก็ได้ของที่ สุดยอดเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกันพร้อมกันเลย นี่รายชื่อชัดเจนนะครับนี่ผู้ส่งเดี๋ยวผมเบอร์ เบอร์โทรศัพท์ไว้ดีกว่า <laughs> เนี่ยผู้ส่งสุรเสียงพระพาสวรรค์นะพี่แบงค์นะแล้วก็ผู้รับนี่ชื่อผมเลยนะ เออผมขออนุญาตเบอร์บ้านเลขที่ไว้ดีกว่า <laughs> จะได้ไม่ต้องแห่กันมานะโอเคเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่า นะ อุ้ย นะ โอเคนะครับ โอเค มันคืออะไรเอ่ยโอ้โหมี มีซองนะครับมีซองมันคือซองอะไรไม่แน่ใจเรามาดูนี้ก่อนนะ นะครับ มันคือ นี่ครับผมโอ้สวยมากนะสวยมากนะครับ โอ้โห โอ้โหเป็นบุญตา <laughs> อันนี้อันนี้คือเป็นกระเป๋าผ้าของพี่แบงค์นะครับซึ่งเขาทำมาอันนี้เป็นกระเป๋าผ้ารุ่นแรกนะครับผม ก็ตอนที่พี่แบงค์ไลฟ์สด สามหมื่น ซับก็ อ่าให้ เอฟ ซี ช่วยกันโหวตว่าจะทำอะไรฉลองดี เอฟ ซี ส่วนใหญ่รวมทั้งผมเป็นหนึ่งในนั้นด้วยก็บอกว่าอยากให้พี่ทำถุงผ้านะพี่แบงค์ก็จัดให้แล้วผมก็เลยไม่รอช้าครับสั่งมาเลยนะผมก็ ราคานะครับผมก็อยู่ที่ใบละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับมันไม่ได้แพงอะไรมากเลยนะครับค่าจะส่งก็ห้าสิบบาทนะครับ ทั่วประเทศ นะครับผมก็สำหรับถุงผ้านี้ก็ มีขนาดนะครับ มีขนาดกำลังดีนะครับก็ใส่หนังสือไปอ่านได้สบายนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นซึ่งมันก็จะเป็นอ่า เป็นลายสกรีนเดียวกันกับลายของ อ่าเสื้อ เอฟ ซี รฟทรุ่นที่สองเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคเนี่ยครับอันนี้จะเป็นเสื้อ เอฟ ซี รฟท อ่ารุ่นที่สอง นะครับผมมันก็ อ่าที่เห็นมันเป็นอย่างนี้ต้องเข้าใจนิดนึงนะเพราะว่าผมใส่นานแล้วนะครับผมใส่นานแล้วมันก็เลยจะเริ่ม เอ่อหลุดนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นะครับก็ เอฟ ซี ที่กำลังสั่งเสื้อก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับมันเป็นอย่างนี้ นะครับเพราะว่าผมสั่งมานานแล้วนะครับอันนี้ผมสั่งมานานแล้วเพราะฉะนั้นแล้วผมใส่ประจำด้วยไงนะมันก็เลยจะมีรอยนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เป็นลายสกรีนเดียวกันนะครับด้านหลังก็จะเป็นนี่ รถจักรไอ้น้ำดรุกนะครับ บางคนจะงงว่าทำไมเสื้อมันยับจังเลยเพราะว่าผมเพิ่งใส่เมื่อวาน <laughs> ผมเพิ่งใส่เมื่อวานนะครับที่ไปถ่ายขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็นั่นแหละนะครับ ก็คือ เพิ่งไปถ่ายมาก็เลยเสื้อก็ยังไม่ได้ซัก นะครับนี่มันก็จะเป็นลายสกรีนเดียวกันนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องกั้นนะครับซึ่งก็ ตรงนี้จริงๆจะเขียนว่าระวังรถไฟนะครับแต่พี่แบงค์เขาเปลี่ยนเป็น เอฟ ซี รฟทนะครับมันจะได้เข้ากับ คอนเซปต์นะครับผมซึ่งพี่แบงค์เขาจะผลิตมาปีละครั้งนะผมก็เป็นการฉลองอ่าช่องของพี่แบงค์ด้วยนะครับซึ่งปีนี้ช่องพี่แบงค์ก็จะเข้าปีที่สามแล้ว นะครับ ก็เลย ทำเสื้อออกมาเป็นที่ระลึกนะครับผม ซึ่งผมก็ติดตามพี่แบงค์นะครับ ติดตามพี่แบงค์มาตลอดนะครับผม แล้วก็สั่งเสื้อพี่แบงค์ เดี๋ยวรอสั่งรุ่นสามนะ <laughs> เดี๋ยวรอสั่งรุ่นสาม นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของหัวรถจักรไอ้น้ำดรุกนะครับ ซึ่งเป็นหัวรถจักรไอ้น้ำ ประวัติศาสตร์นะครับผม เดี๋ยว นี่เป็น อ่ารถจักรไอ้น้ำที่ลากจูง อ่า ขบวนรถไฟพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าในวันที่เสด็จเปิดเส้นทางรถไฟนะครับ จากกรุงเทพไปอยุธยานะครับ เมื่อ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับผม ซึ่งก็คือวันสถาปนากิจการรถไฟนั่นแหละนะครับ นี่เป็นรถจักรไอ้น้ำประวัติศาสตร์นะครับ ก็ สำหรับถุงผ้านี้นะผมก็ซื้อมาเพื่อสำหรับใช้ใส่หนังสือเวลาจะไปอ่านข้างนอก นะผม เพราะว่า ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งนะ เวลาเอากระเป๋า เวลาเอาหนังสือใส่ในกระเป๋านักเรียนเนี่ย หนังสือผมมีรอยทุกทีเลย นะครับ ก็เลยสั่งถุงผ้าพี่แบงค์มาเพื่อการนี้นี่แหละนะ ไว้ใส่หนังสือไปอ่านข้างนอก นะผม มันก็สะดวก มันก็พกพาง่ายนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ โอเค แล้วก็ซองเล็กๆที่ผมมาที่ผมให้ดูตั้งแต่แรกมันคือซองอะไรมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ซองดูแบบว่า <laughs> ซองมันดูแบบว่าอะไรอะ อ่า <laughs> เหมือนแบบเสี่ยงชิงโชคหรือว่ามีเงินแอบซ่อนอยู่เงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่ มันคือ นี่ครับ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม ข้างในมีอะไรอีกไหม โอเค ไม่มีละ โอเค โอ้โห เฮ้ย ท่านผู้ชม อันนี้เป็น เป็น เป็นอะไรที่ผมทึ่งมากนะ นี่ อ่า อันนี้เป็น รถดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น นะครับ ดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น แล้วก็พร้อมลายเซ็นของพี่แบงค์นะครับ เอ้ย เดี๋ยวจริงๆผมตอบคำ อันนี้นะเป็นรูปภาพที่ ผมตอบคำถามถูกนะครับ จากในคำถาม ของพี่แบงค์นะ เมื่อครั้งที่ฉลอง อ่า เพจมีผู้ติดตาม สองหมื่น คนนะครับ ผมเมื่อประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยแหละ นะครับ แล้วผมก็ตอบคำถามถูกนะ ผมก็เลยได้ เออ จริงๆที่ผมจะได้ภาพเนี่ย จริงๆผมจะได้เป็นรถจักร อ่า โดเรมอนนะ <laughs> เขา เขา คนรถไฟเราเรียกกันว่าโดเรมอนอ่ะ มันเป็น ซี เอส อาร์ ของ ที พี ไอ นะครับ แต่ว่าผมได้ได้ <laughs> รถจักร รถดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น มาพอดีนะครับ แต่ก็ถือว่า โอเคนะ ผมก็ชอบมากนะครับ นี่ดีเซลราง อาร์ เอช เอ็น นะครับ ซึ่ง อ่า ประจำการอยู่ในเส้นทางอีสานนะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเก็บไว้อย่างดีนะครับ ก็จะเก็บไว้อย่างดี นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่แบงค์นะครับที่ส่ง ถุงผ้าแล้วก็เนี่ยครับ ภาพสวยๆนะครับ ซึ่งผมก็ชอบมากนะครับผม ยังไงผมก็จะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับ ไว้เป็นที่ระลึกนะ นะครับ โอเคนะผมนั้นก็เป็นว่าสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะ วันนี้ผมก็มารีวิวคร่าวๆนะครับนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ